สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้องครับน้ำฝายโตนพี่น้อง <laughs> นี่ยังเฮ็ดคลิปดอกมื้อนี้ ครับนี่มาเบิ่งครับนี่ฝายครับฝายธรรมชาติพี่น้อง เป็นนะครับทางบ้านเขาเอิ้นว่าฝายขามตากเนาะเป็นฝายธรรมชาติครับน้ำโตนพี่น้องฝนมา มันก็มีน้ำล้นปีนี้แหละครับนี่เทื่อแรกครับในรอบปีครับ นะครับอยู่นะครับทางตำบลขมิ้นของเฮานี่แหละแดงนะครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตะกี้กับเป็นบ่าวกับมาเรียนตลอดนี่ละ นะครับนี่ นะครับคือว่าฝายขามตากพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวรอบๆนะครับมื้อนี้ นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นนาฝายครับบรรยากาศข้างนาฝายครับ เป็นเมืองน้ำครับพี่น้องน้ำห้วยจากห้วยหนองสอครับไหลมาจากคุณแล้วครับฝายแก้ง เนาะ ธรรมชาติครับนี่บัวแดงครับ แต่ว่าโดนๆต่อไปอาจจะร้ายขึ้นนะครับอาจจะเป็น หม่องมาถ่ายรูปได้ครับเช็คอินได้เนาะ บัวแดงคันบัวแดงออกเต็มหนองนี่ครับ นะครับมีศาลายังเว้นมานั่งพักผ่อนได้แต่ว่าหกอยู่ นะครับนี่คือฝายขามตากพี่น้องนะครับ ทางห้วยหนองสอครับลำห้วยก็ว่าห้วยหนองสอ น้ำนี่สิไหลมาตั้งแต่นะครับทางบ้านนาโกคนละครับ ไหลลงมาฝายขามตากพี่น้อง นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่น้ำก็สิไหลลงไปสู่นะครับลำเปล่าครับ บ่แม่นเขื่อนเด้อพี่น้องอยู่ใต้เปล่าครับใต้ละเขื่อนนะครับสิเป็นลำน้ำเปล่านะครับสิไหลไปจดอยู่ทางบ้าน หนองทมเนาะ บ้านปลาเข้าหนองทมนะครับนี่ บรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับหลังฟ้าหลังฝนพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี้ มื้อนี้แดดออกครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องฟังเสียงน้ำโตนน้ำไหลครับเบิ่งแนวพุ่น นะครับนี่ธรรมชาติครับน้ำบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ลองเอาเบ็ดมาย้อนเบิ่งครับ <laughs> ปรากฏว่าซั่นเพิ่นว่าสิมันนั่นน้ำหัวแรกมันน่าจะหน้าปลาน่าสิทันมาฮอดมั้ง นะครับก็มาเบิ่งครับว่าธรรมชาติซื่อๆพี่น้อง ก็มาเบิ่งว่าเพื่อสิได้มาตกปรากฏเนาะ มื้อนี้ก็เอามาคันเดียว มาลองเบิ่งครับนี่ก็เฮาก็อยู่นี่ล่ะ นะครับธรรมชาติพี่น้องนี่อีตะเวนกำลังคอย นะครับนี่ ตะเวนกำลังคอยเลย นะครับ เดี๋ยวน้อยก็สิกลับมาคือกันครับพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆครับมาเบิ่งธรรมชาติครับ นี่มาเบิ่งว่า บรรยากาศฝายขามตากเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิแม่น พี่น้องรุ่นหลังๆแรกๆนี่ บ่ฮู้จักดอกรุ่นหลังๆนี่รุ่นหมู่ผมนี่สิฮู้จักอยู่ ซุม10 ปีขึ้นหลังนี่ต้องฮู้จักฝายขามตากอะโดดเรียนมาอยู่พี่ละ พากันมาเล่นมาหัวกันอยู่พี่ละครับอยู่ในนะครับบรรยากาศดี นะครับเบิ่งบัวแดงพี่น้องนี่ บัวแดง หลายครับหลายหลาย ถ้าแม่นเต็มหนองนี่คือสีงามอยู่ยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศครับอยู่ทงไฮ่ทงนา นะครับท่ามกลางลำห้วยครับพี่น้อง คลิปนี้จักเฮ็ดหยังเนาะเลยออกมาถ่ายเบิ่งซื่อๆครับนี่ บรรยากาศบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับมันจะเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง